แล้วก็ไปชวนคุย
อ่า
คือผมเชื่อว่าการสื่อสารสำคัญมากนะครับคือไม่ใช่แค่ในองค์กรที่คุณจะต้องคุยให้
ครับ
พนักงานทุกระดับเนี่ย
ไม่ใช่ในห้องประชุมอย่างเดียว
ใช่รู้ว่าวันนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นอนาคตจะเป็นยังไงความไม่แน่นอนน้ำท่วมมาสองเดือนยอดขายหายถ้าคุณไม่มีตลาดอื่นที่จะมา
อ่า ครับ อืม
ชดเชยเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะทำยังไงสิ่งเหล่านี้มันมีตัว
ครับ ครับ
factor ที่เข้ามาเรา control ไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นขายเถอะตรงไหนขายได้ขายเถอะนะครับ
อืม ครับครับ
แล้วก็ อย่างเมื่อกี้บอกว่าแม้แต่พนักงานในโรงแรมเนี่ยซึ่งเป็นดุสิตธานีในในมะนิลานะ
ครับ ครับ
เรายังชวนเขาเลยบอกว่ารอบหน้าเนี่ยพอดีพี่จะกลับถ้ารอบหน้ากลับมาเนี่ยนะจะเลี้ยงข้าวเขาบอกว่าเขามีคนไทยที่ทำงานอยู่ในดุสิตธานีเนี่ยหกคน
อืม อืม
เเดี๋ยวเรานัดเจอกันกินข้าวกันสักมือ
โอ้ไม่เยอะเลย หกคนเอง
ใช่เราก็ยังไม่รู้ว่าคุยแล้วเราจะได้อะไรนะแต่ถ้าคุยกันเดี๋ยวก็รู้เอง
อ่า อย่างน้อยอ่าถูกต้องก็เป็น connection ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ ครับคนไทยรักกันนะครับเขาช่วยเหลือดีมากคุณอิงที่อยู่อยู่ที่เวียดนามครับเต็มที่เลยครับ
ครับ ครับขอบคุณชาวลีครับคิดว่าคำแนะนำที่ดีที่สุดคืออะไร
ก็ก็คงคล้ายๆคุณบุญชัยว่านะคือผมผมคิดว่าถ้าเรามีความสนใจความอยากจะไปลงทุนนะฮะก็
อืม
คงต้องเข้าไปศึกษาทุ่มเทจนมั่นใจนะครับว่าเราน่าจะลงทุนได้ไอ้คำว่า เมื่อไหร่จะมั่นใจเนี่ยผมว่าท่านก็ต้อง ต้องต้องถามตัวเองครับว่าเอ๊ะเราเข้าใจตรงนั้นดีพอหรือยังนะครับแล้ววิธีที่จะรู้เรื่องเข้าใจได้มากขึ้นก็คือก็ต้องหาข้อมูล
ครับ
นะเพราะงั้นทำอย่างที่คุณบุญชัยทำเนี่ยคือว่าไปพบปะพูดคุย
อืม
พยายามไปดูจริงๆว่าใครเป็นยังไงแล้วบางทีมันก็จะเจออะไรที่เราไม่เคยคิดมาก่อนนะฮะว่าเอ๊ะมันจะมีช่องทางแบบนี้เหรอ
ครับ อืม
การหาข้อมูลไปเรื่อยๆจนกระทั่งเรามีความมั่นใจว่าเงินที่เราจะไปลงทุนเนี่ย มันจะไม่สูญเปล่านะครับนั่นจะเป็นเป็นเรื่องที่ผมอยากจะขอเรียนเสนอครับ
ครับ ครับคุณไขศรีมองไงครับเรื่องถ้าจะแนะนำคนไปลงทุน
ก็เราก็พูดกันมาตั้งเยอะแล้วเนาะ <laughs> ก็อาจจะพูดในอีกมุมหนึ่งเนาะเราบางเจอบางธุรกิจมี passion อยากจะไปแต่คิดอยู่นั่นน่ะคิดอยู่นั่น
อืม คิดมาก
<laughs> บางที เอ่อเรามี risk management มันก็ดีนะคะว่าเอ่อ point out แต่ว่าเราต้อง address มันแล้วก็บางทีจังหวะเวลามันก็ไม่รอเหมือนกันเพราะฉะนั้น
ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับการเตรียมตัวเพราะฉะนั้นคุณชวลิตก็พูดไปแล้วเนาะคุณชนินก็ได้พูดไปว่าต้องมีการเตรียมการเพราะฉะนั้น
ครับ
เออบางทีความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่เกิดขึ้นถ้าเราไม่ลงมือทำเนาะ
ครับ
มันต้องมีข้อลงมือทำ ก็ถ้าเรายังไม่แน่ใจก็อาจจะไปอย่างนี้ก่อนนะแทนที่จะไปตั้งโรงงานก็ไปขายก่อน
อืม ขายก่อน
ไปให้เราเข้าใจตลาดแต่ว่าถ้าเกิดเราลังเลเราหาข้อมูลหาอยู่นั่นแหละ
อืม
มีบางบริษัทนะคะติดต่อกันเราติดต่อให้เขาไปหามาเป็นปีแล้วค่ะเราต้องกลับไปถามเขาเลยตกลงจะยังอยากอยู่ไหม
ไปยัง
<laughs> เพราะว่าเราได้ไปติดต่อให้ให้เยอะมากที่จะเขาไปเจอแล้วก็ไม่เจอเพราะฉะนั้นในอีกมุมก็ก็ต้องลงมือก็ต้องเอาซะถ้าไม่แน่ใจก็เอาเล็กๆก่อนนะคะ
อืม อืม ครับคุณภควัฒน์แวร์จะเสริมไหมครับ
ผมคิดว่าคนไทยเราเก่ง
อืม
แล้วก็มี vision แล้วก็มองการไกลนะ
ครับ
เราจะเห็นเมืองไทยเราเนี่ยลอกแบบชาวบ้านมาได้เยอะมากเลย แล้วเร็วใช่ไหมแล้วก็ลอกแบบมันเองก็เร็วนะ
ครับ อืม
ฉะนั้นโดยโดยนิสัยของ management เนี่ยก็เป็นคนที่เก่งในการเสาะหาธุรกิจ
ครับ
แม้ในต่างต่างประเทศใช่ไหมท่านที่ไปถึงไนจีเรียแอฟริกาก็
อืม
แสดงว่าคนเหล่านี้เก่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ก็เพียงแต่ว่าทำยังไงถึงจะ turn vision หรือความเก่งกล้าตัวนี้ให้มันเกิดความสำเร็จได้ก็ต้องก็ต้องคิดถึงคนคิดถึงหลังบ้านอะไรอยู่ด้วยครับ
ครับ ครับ ไม่ทราบในจากด้านล่างจะมีคำถามสดเลยไหมครับมีไมค์อยู่นะฮะ ถ้าใครอยากจะถามท่านวิทยากรก็เรียนเชิญนะฮะ
มีไหมคะ
ดูเหมือนไม่มีฮะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรและผู้ดำเนินการอภิปรายในวันนี้ค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณนะคะ แล้ววันนี้ในนามสมาคมบริษัทจดทะเบียนไทยนะคะ ก็ขอขอบพระคุณท่านวิทยากร แล้วก็ท่านผู้ดำเนินรายการด้วยนะคะ รวมทั้งท่านผู้มีเกียรติแล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านด้วยค่ะ ที่กรุณาให้เกียรติมาเข้าร่วมงานสัมมนาในวันนี้นะคะ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่ท่านวิทยากรได้ถ่ายทอดประสบการณ์แล้วก็ความรู้ให้กับทุกท่านในวันนี้ จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อบริษัทของท่านในการตัดสินใจที่จะเข้าไปลงทุนอย่างต่างประเทศนะคะก็ขอประชาสัมพันธ์นะคะสำหรับกิจกรรมดีๆของสมาคมสามารถติดตามได้จากเว็บไซต์ของสมาคมเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย แอล ซี เอ ดอท คอม ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ